ทำไมลุงกล้าท้าทายให้มาลองอ่ะ
อ้าว คือผมบอกแล้วนะอาบน้ำมนต์อ่ะมึงอาบกูได้ไปอาบขาใครก็ได้แต่วิชาต้องให้เหนือกู
แปลว่าถ้าผมผ่านการอาบน้ำมนต์วันนี้นี่เรียกได้ว่าเหมือนชีวิตใหม่ไหมลุง
แล้วมึงยิ่งอาบมึงยิ่งยิ่งดียิ่งอาบยิ่งมีเสน่ห์
อืม ถ้าอย่างคนที่อาบแล้วอยู่ๆแบบผิดแปลกไปจากเดิมนี่คือของออกเหรอลุง
อ่าของออกแล้วเดี๋ยวมึงรู้ว่าพอโดนมีดกูนึกว่าตายแล้วมีด
มีการใช้มีดด้วยเหรอลุง
อ่ะเอ๊ะอาบน้ำมาใช้มีดเลยฟันที่แม่งที่หมด
ลุง ลุงนะผมไม่ได้ลงอักขระเลยนะลุงฟันจริงเหรอ
ไม่ ไม่เกี่ยวหรอกเว้ย
อ่ะคุณผู้ชมมันจริงผมไม่ทราบมาก่อนเลยนะว่าวันนี้ผมต้องมาเจออะไรบ้างเนี่ยลุงหลักๆเมื่อกี้ลุงบอกว่าใช้มีดตามตัวเลยรีดมันออกไป
อ่า อืม
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีลูกกาลอง
ลูกการ้องครับมัน
กาลองเออผมมึงเกิดมาไม่เคยเห็น
ช่วยอะไรลุงหมายถึง
อ่ะ ของที่ของเขมรของที่ ไล่ของสกปรกอะไรของเรื่องมึงโดนของโดนอะไรมาไล่ออก
อืม แล้วอย่างผมต้องพูดอะไรไหมลุง
อ่ะก็เรื่องมึงมึงจะขออะไรก็นึกเลยสิว่าอ่ะ
อืม
เอ๊ะ
ก็แล้วแต่ว่าจะพูดอะไรก็พูดไป
มึงอาบครั้งขอครั้งมึงได้ผลไม่ใช่มาอาบให้ถูกหวยนะให้โน่นนะให้นี่มาคุณพ่อแม่ใครจะช่วยได้
เออ
กิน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 ได้ กินไว้ ใจหก